กราบเรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวมติกามุงมา ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านหนองผักบุ้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ขอนำเสนองานที่เข้ารับการประกวด ดังรายละเอียดต่อไปนี้ ดิฉันมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ยกตัวอย่าง แผนการจัดการเรียนรู้วิชาการงานพื้นฐานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยที่หก การแปรรูปอาหาร มีกำหนดการสอนที่แสดงถึงการจัดการเรียนรู้ Active Teacher ที่หลากหลาย และมีรูปแบบการจัดพิมพ์ รูปเล่มแผนการจัดการเรียนรู้ การนำเสนอที่น่าสนใจ มีการจัดเรียงลำดับเป็นขั้นตอน และมีบันทึกหลังสอนที่ส่งผลกับผู้เรียน นวัตกรรมที่ดิฉันได้สร้างและพัฒนา เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนวิชาการงานอาชีพ หน่วยการแปรรูปอาหาร คือ กระบวนการพัฒนาความรู้และทักษะการทำงานของนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองผักบุ้ง ด้วย หก กระบวนทัศน์ พัฒนาพุทธิพิสัย โดยมีกระบวนการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ด้านความรู้ เป็นความเข้าใจเกี่ยวกับการแปรรูปอาหารว่ามีขั้นตอนกระบวนการอย่างไร มีการทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน ด้วยการใช้โปรแกรม Plickers ในการทำแบบทดสอบ เพื่อประหยัดเวลา มีการประมวลผลได้อย่างถูกต้องแม่นยำรวดเร็ว ข้าพเจ้าจัดทำสื่อวิดีโอการทำขนมทองม้วนให้ผู้เรียนได้ศึกษา เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้สืบค้นข้อมูลจากแหล่งอื่นๆเพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ต คิว อาร์ Code เอกสารประกอบการเรียน และในช่วงสถานการณ์โควิด ให้นักเรียนได้ศึกษาการแปรรูปจากผู้ปกครองที่มีความรู้ สอง ด้านความเข้าใจ คือกระบวนการความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปอาหาร สามารถใช้มโนทัศน์เพื่อจัดการกับสิ่งที่ลงมือทำได้อย่างถูกต้องตามขั้นตอน สาม ด้านการนำไปใช้ เมื่อนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจจากการศึกษากิจกรรมที่ครูจัดให้แล้ว ดิฉันให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง ตั้งแต่ขั้นตอนการหาวัตถุดิบ การแปรรูป การออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้น่าสนใจ โดยครูคอยดูแลให้คำแนะนำ ส่งเสริมให้นักเรียนนำกิจกรรมการแปรรูปไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ในหลาย ๆ ด้าน เช่น การนำวิธีการแปรรูปไปประกอบอาชีพ การฝึกทักษะพื้นฐานการทำงานที่สุจริต เป็นต้น สี่ ด้านการวิเคราะห์ นักเรียนสามารถอธิบายกระบวนการในแต่ละขั้นตอนของการแปรรูป เพื่อให้คนอื่นที่สนใจสามารถเข้าใจกระบวนการแปรรูปได้ ห้า ด้านสังเคราะห์ นักเรียนนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอด แปรรูปอาหารชนิดอื่น ๆ โดยใช้วัตถุดิบที่มีในโรงเรียนและชุมชน เช่น นักเรียนนำดอกอัญชัน ใบมะกรูด มาแปรรูปเป็น ขนมทองม้วน ทองพับ และทองแผ่น หก ด้านการประเมินค่า นักเรียนสามารถคิดต้นทุนกำไรของผลิตภัณฑ์ที่ทำได้ถูกต้อง กิจกรรมการเรียนการสอนแต่ละกระบวนทัศน์ จะมีการนำ พี ดี ซี เอ มากำกับในการดำเนินกิจกรรมทุกครั้ง จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นในรายวิชาการงานอาชีพ มีทักษะการทำงานด้านอาชีพสุจริต และมีรายได้ระหว่างเรียน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเหรียญทองระดับชาติในการแข่งขันการแปรรูปอาหาร งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน และสำหรับตัวดิฉันได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเหรียญทองระดับชาติ ในการแข่งขันการแปรรูปอาหาร รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จากที่กล่าวมาทั้งหมด คือผลงานของข้าพเจ้าที่ส่งเข้ารับการประเมิน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ขอกราบขอบคุณท่านคณะกรรมการที่รับชมรับฟัง ขอบคุณค่ะ